มันบอกให้เรามาเป็นพี่เลี้ยงมัน พอมาถึง ไม่ให้กูไปไหนนะ
ไปร้านเบียร์รอเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันเสร็จจากเวทีฉันจะลงไปร้านเบียร์เลยค่ะ
มันเอากูมาเป็นพี่เลี้ยงแบบไหน สายรัดรองเท้าสลดออกค่ะ ภารกิจพิเศษ เอาหนังยืดมัดค่ะ
Oh my God.
นางสาวสุภวรรณปั้นทอง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการของเทศบาลตำบลหนองผางเจ้า วันนี้มาในนามเพลงพ่อเนื้อทอง โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออยากได้แล้ว
อาการหลังลงเวทีค่ะ